สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Miss Rhythm เสน่ห์ปลายจังหวะกับช่วง วันนี้นะคะก็เป็น Baking Rhythm อีกแล้วก็ของคาวเนี่ยเราขอ pause ไว้นิดนึงเพราะว่าตรงนี้ทำคลิปไม่ทันทำคอนเทนต์ไม่ทันนะคะแน่นอนวันนี้ไม่ต้องแปลกใจเลยวันนี้เรามาในธีมอะไรเอ่ย อันนี้คือ Spiderman นะคะก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะคะเราขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะที่แบบ ยังดูวิดีโอเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยคือเราก็พยายามแบบว่าจะทำให้มันแบบวิดีโอแปลกๆทำขนมแปลกๆขนมมันอาจจะเป็นแบบส่วนผสมมันมีตามแบบอินเทอร์เน็ตตามอะไรอยู่แล้วแหละแต่ว่าเราอยากแค่นำเสนอใน way ที่แบบสร้างสรรค์มากขึ้นซึ่งคลิปที่ผ่านมาเป็นที่เราทำอันแรกคือคลิปมินเนี่ยนส์กับคลิป อ้าวลืมคลิปอะไรวะคลิปอะไรไม่ใช่จิมดักไม่ใช่จิมดักอ๋อ โดนัทวันเดอร์วูแมนเนี่ยอันเนี้ยก็เป็นเมนูที่ส่วนผสมอะก็คือแบบจริงๆก็ไป research มาจากอินเทอร์เน็ตมีการปรับสูตรเล็กน้อยบ้างอะไรบ้างเงี้ยแต่คือแค่ way การ present อะมันแค่แบบสร้างสรรค์มากขึ้นแค่นั้นเองแหละ และที่สำคัญเราไม่ได้ใช้เตาอบเลย และในวันนี้ก็เหมือนกันเป็นเมนูขนมที่ ไม่มีเตาอบเหมือนกันนะคะก็วันนี้นะคะเป็นแบบว่าขนมที่ทำโดยใช้ตู้เย็นเป็นในธีมนี่นะ Spiderman เอ้ยบอกชื่อเลยละกันแม่งวันนี้อยู่ได้ ก็เป็นพานาคอตต้าค่ะเพื่อนๆพานาคอตต้ามันเป็นเหมือนอารมณ์แบบพุดดิ้งอะเนาะส่วนผสมเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะอะไรเลยแล้วจริงๆก็ทำง่ายมากนะคะแล้วก็ ใช้ตู้เย็นเป็นการเซตตัวขนมขึ้นมาโอเคงั้นเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็เตรียมผงวุ้นนะคะเศษ1/2ช้อนโต๊ะแล้วนำไปผสมกับน้ำเย็นที่2ช้อนโต๊ะค่ะ ต่อไปเราจะนำวิปครีมนะคะปริมาณ200 มล.นะคะผสมลงไปในหม้อ ผสมกับนมสดนะคะ200 มล.เช่นกันซึ่งขวดเนี้ย200 มล.พอดีเป็นนมสดของเมจินะขนาดเล็กผสมลงไปเลยจ้า แล้วผสมกับน้ำตาลปริมาณ1/4ถ้วยตวง เราก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ จากนั้นเราจะเอาส่วนผสมนี้ไปอุ่นบนเตาเพื่อให้น้ำตาลมาละลายค่ะ เราก็ควรส่วนผสมให้เย็นประมาณหนึ่งนะคะแล้วเราก็ใส่ตัว กลิ่นวานิลานะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะ นำผงวุ้นนะคะที่เราละลายไว้เมื่อก่อนหน้านี้นะผสมลงไปเลยค่ะแล้วก็คนให้เข้ากัน อีกทีค่ะ ค่ะและในระหว่างที่เรากำลังรอตัวส่วนผสมพานาคอตต้าแช่เย็นอยู่นะคะเราก็จะมาทำซอสสตรอเบอรี่กันค่ะก็อันดับแรกนะคะเราจะใช้สตรอเบอรี่สดนะคะตัวนี้หมวยใช้ประมาณ250กรัมนะคะ ตามด้วยน้ำตาลนะคะเศษ1/3ถ้วยตวงนะคะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ2ช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะแล้วหลังจากนี้เราจะต้มแยมสตรอเบอรี่หรือซอสสตรอเบอรี่นะคะให้มันละลายเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ แล้วแยมสตรอเบอรี่ของเราก็เริ่มจะได้นะคะน้ำซอสสตรอเบอรี่ พอตัวส่วนผสมน้ำซอสสตรอเบอรี่เริ่มสุกได้ที่แล้วเริ่มละลายข้นๆอย่างนี้นะ เนื้อมันจะข้นๆอย่างนี้เริ่มเป็นแยมสตรอเบอรี่เป็นน้ำซอสหมวยก็จะผสมนะคะน้ำเลมอนอันนี้ประมาณ1ช้อนโต๊ะอันนี้แล้วแต่ระดับความชอบของแต่ละคนนะคะจะผสมทีหลัง มันจะมีความหอมเลมอนอยู่ด้วย พอตัวนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอาน้ำซอสเนี่ยไปปั่นกันค่ะ ค่ะหลังจากเราปั่นตัวซอสสตรอเบอรี่เสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอาตัวน้ำซอสเนี่ยมากรองค่ะเพื่อให้ที่ว่า น้ำซอสเนี่ยเราจะได้มีเนื้อเนียนๆนะคะ ค่ะแล้วพอกรองเสร็จแล้วเราจะได้หน้าตาประมาณอย่างนี้นะโอเค แล้วหลังจากนี้เราจะเอาตัวนี้ไปแช่เย็นไว้ก่อนนะคะเพื่อรอเทใส่กับพานาคอตต้าค่ะ แล้วเราก็จะทำ spider web ด้วยตัว Royal Icing ค่ะ Spiderman Panna Cotta ของเราก็เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ หน้าตาพานาคอตต้าสไปเดอร์แมนของเรา แล้วนี่ก็เสร็จแล้วนะคะกับพานาคอตต้าราดซอสสตรอเบอรี่มาธีมสไปเดอร์แมนมี spider web บนซอสสตรอเบอรี่ด้วยเห็นเปล่า หอมน่ากิน ก็โอเคในส่วนของคลิปนี้นะคะ ขอบพระคุณมากทุกท่านนะคะ ก็ขอฝากช่อง Miss Rhythm ด้วย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ที่สำคัญ Subscribe ค่ะ ทุกท่าน ยังไงก็อย่าลืมแชร์ไอเดียหรือ อะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นขนมอาหารอะไรเงี้ยแบบแชร์มาเลยนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะ เอาไอเดียเนี้ยมา adapt ทำกับอาหาร ก็จะดูซิว่าเราจะทำได้ไหมหรือทำไม่ได้หรือ fail นะ โอเค แล้วในวันนี้นะคะเราก็ขอลาไปก่อน ขออนุญาตไปชิมพานาคอตต้าฝีมือของเราเองในธีม Spiderman เฮ้ยมันดูดีมากเอาจริง เฮ้ยแบบดีอะ โอเค ถ้างั้นเราลาแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย